สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมอยากจะแนะนำเลยนะครับบอทเทรดของ Royal Q นะครับซึ่งมันทำให้ผมมีกำไรนะครับจากการเทรดโดยบอทนะครับโดยใช้บอทนะครับวันละเกือบเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับวันละเอ่อ ศูนย์จุดห้า ขึ้นไปนะครับถึงหลายเปอร์เซ็นต์อาจจะถึง สามเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างเนี่ยเนี่ยตะเกียนะครับบอทก็ซื้อนะครับซื้ออ่าซื้อขายให้นะครับโดยอัตโนมัติเลยเดี๋ยวไปดูกันนะ นี่ครับ อ่าเห็นไหมนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรง news ตรงนี้นะครับก็มีเกิดการสัญญาณซื้อขายมานะครับเมื่อสักครู่เลยนะฮะเนี่ย ปึ๊บ อ่าเห็นไหมเขาทำการอะไรฮะการขายแล้วก็เข้าซื้อใหม่ครับเนี่ยเขาซื้อเขาขายทั้งวันเลยฮะ ซื้อขายทั้งวันเลยนะครับทำให้ อ่า ผมมีกำไรนะครับวันที่ผ่านมานะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าวันนี้นะครับห้าวันนี้ผมมีกำไรเข้ามาตลอดเลย นะครับ ใครสนใจนะครับอยากจะได้บอทเทรดนะครับก็ ปรึกษากันมาได้นะครับใครอยากได้บอทเทรดนะครับของ Royal Q นะครับก็ทักกันมาได้นะครับ กำไรดีกำไรงามนะครับได้ไปเรื่อยๆดีกว่าฝากธนาคารนะครับโอเคสวัสดีครับ